สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการ สอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอในรุ่นที่ 85 นะครับ ทุกทิศทั่วไทยครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้ และท่านยังสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ PDF แนวข้อสอบ ประกอบกับการชมคลิปที่ 78 นี้ด้วยการสแกนเป็นคำถามสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอ และคำถามนี้นะครับ เป็นคำถามที่ หลายๆท่านเกิดความสับสนว่าควรที่จะทำอะไรก่อนดีเมื่อเกิดเหตุ สาธารณภัย คำว่าสาธารณภัยเนี่ยตามพระราชบัญญัติการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ให้คำนิยามของคำว่าสาธารณภัยเอาไว้ ว่า คำว่าสาธารณภัยเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะภัยที่เกิดจากธรรมชาติ คำว่าสาธารณภัยรวมไปถึงภัยที่เกิดจากการกระทำจาก น้ำมือของมนุษย์ แต่มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมีผู้เสียหาย เป็นจำนวนมากเราจะเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นสาธารณภัย เมื่อเกิดภัย พี่วุฒิอธิบายให้เกิดความเข้าใจแบบนี้ครับว่าเมื่อเกิดภัยเนี่ย วิธีการในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ก็จะมีทั้ง ก่อนเกิดภัย ระหว่างเกิดภัยแล้วก็หลังการเกิดภัย เวลาท่านไปทำข้อสอบในห้องสอบครับ มีทั้งคำถามที่ถามว่า ก่อนเกิดภัยเนี่ยท่านจะทำอย่างไร ระหว่างเกิดภัยท่านจะทำอย่างไร หลังเกิดภัยท่านจะทำอย่างไร ก็จะเป็นการวัดถึง การแสดงออกถึงการตัดสินใจในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดสาธารณภัย ท่านที่มีประสบการณ์ในการสอบ ท่านจะไปคุ้นชินกับคำถามว่า มีประกาศแจ้งเตือน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาว่าจะเกิดพายุเกิดฝนฟ้าคะนองหรือเกิดเตือนภัยหนาวเกิดมีการเตือนภัยแล้งคือมีการเตือนสาธารณภัยต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยคำถามว่าเมื่อมีการเตือน ว่าจะเกิดภัยเนี่ยท่านจะทำอย่างไรอันนั้นคือเป็นการเตรียมการก่อนที่จะเกิดภัย หรือมี หน่วยงานที่เป็น หน่วยงานที่อยู่ ติดกันกับพื้นที่ในการทำงานของท่าน กำลัง ประสบภัย เช่นน้ำป่าไหลหลาก เช่นน้ำท่วมท่านจะทำอย่างไร อันนี้เป็นลักษณะของคำถามที่เป็นการวัดถึงสมรรถนะ ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะให้ไปบรรลุตามเป้าหมาย ในพระราชฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยเฉพาะข้อแรกครับที่ต้องทำเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน มาดูคำถามนี้ครับ บ้านเรือนของราษฎรได้รับความเสียหาย จากพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองแล้วท่านจะทำอย่างไร คำถามนี้หลายคนจะใช้วิธีการสำรวจความเสียหาย แต่อย่าลืมว่า ก่อนระหว่างหลัง การสำรวจความเสียหายเป็น สิ่งที่สามารถทำได้หลังจากเกิด สาธารณภัย ก่อนท่านเตือนได้ แต่ข้อนี้ไม่ได้มีการเตือนล่วงหน้าก็บอกว่าบ้านเรือนของราษฎรได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง สิ่งที่ท่านควรที่ทำได้นะครับและบ่งบอกถึงการมีทักษะมีสมรรถนะที่เป็นการทำเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนบ่งบอกถึงการมีสมรรถนะในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงมีความกระตือรือร้น ที่จะทำเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือทันทีที่สามารถเข้าพื้นที่ได้ ทันทีที่สามารถดำเนินการได้ทันทีที่ มีความ เหมาะสมที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ตามกำลังความสามารถตามศักยภาพที่มีอยู่ได้ทันที เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ใช่ว่าเกิดฝนฟ้าคะนอง บ้านเรือนได้รับความเสียหาย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและท่านก็รอ วันถัดวันทำงานแล้วจึงมาสำรวจความเสียหายอันนี้ ก็จะบ่งบอกถึงความกระตือรือร้นในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย มีระดับที่ถัดลงมา คำตอบเมื่อพี่อธิบายแบบนี้ ท่านก็จะสามารถที่จะเลือกคำตอบได้อย่างถูกต้องว่าอ๋อควรที่จะเป็น เข้ารับความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทันทีนะครับ ในข้อที่1คนที่เป็นข้อกอไก่ครับ ในคำถามที่2ครับ ป้ายโฆษณา ขนาดใหญ่ก่อสร้างฝ่าฝืนกฎหมายในพื้นที่ของท่าน ท่านจะทำอย่างไร เมื่อท่านรู้อยู่แล้วว่าทำฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ย มันมีกฎหมายหลายฉบับครับที่เกี่ยวข้อง กับการ ติดตั้งป้ายก็ดี กับเรื่องของอาคารก็ดี เรื่องของความปลอดภัยก็ดีมีกฎหมายอยู่หลายอย่างเรื่องของการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงแนวทางในการสั่งการต่างๆที่เกี่ยวข้อง หลายฉบับครับ การดำเนินการการ ช่วยเหลือ การดำเนินการการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับข้อไหนที่ไม่ใช่แน่ๆเนี่ยท่านตัดทิ้งไปก่อนอย่างข้ององูเนี่ย คงไม่ต้องสำรวจความเสียหายครับ การสำรวจความเสียหายน่าจะเป็นหลังจากที่เหตุสงบแล้ว ก็จะมีทีมสำรวจความเสียหายไปรับขึ้นทะเบียน สำรวจความเสียหายให้มีคนที่รับความ เสียหายเนี่ยมาแจ้ง การแจ้งความดำเนินคดี อาญากับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนกับเป็นการข้าม ขั้นตอนที่ไปทำในสิ่งที่ เป็นอาจจะบ่งบอกถึงความ รุนแรงไปสักนิดหนึ่ง วิธีการนะครับก็ตามขั้นตอนนะครับก็ควรที่เป็นการออกคำสั่ง ให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองป้ายเนี่ย ระงับ หรือเก็บลงซะ หรือหยุดการทำแบบนี้ซะ ในข้อที่2ควรที่จะเป็นการออกคำสั่งนี้ก่อนที่จะไปถ้าเกิดออกคำสั่งแล้ว แจ้งเตือนแล้ว ก่อนที่ออกคำสั่งเนี่ย ท่านก็อาจจะไป เริ่มต้นจากการ พูดคุยด้วยวาจาก่อนนะ เอาตามขั้นตอนคืออาจจะไปสื่อสารพูดคุยด้วยวาจาก่อนว่า อันนี้มันผิดกฎหมายนะอันนี้มันผิดกติกานะก็ควรที่จะ ทำตาม ขั้นตอนไปก่อน ถ้าหากว่าสื่อสารด้วยวาจาแล้วเรายังไม่สามารถที่จะคุยกันได้ไม่สามารถที่จะสื่อสารด้วยความเข้าใจกันได้เนี่ยก็ เพิ่ม ระดับของความ เข้มข้นในการแจ้งเตือนต่อไปจนถึงขั้นออกคำสั่งให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองเนี่ย ระงับการก่อสร้างหรือดัดแปลง บางทีการสื่อสารการพูดคุยอาจจะเป็นศิลปะในการแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายๆก็ได้ นะครับ ในคำถามที่3ครับอันนี้ทำถูกกฎหมายนะแต่ว่ามันเก่าแล้ว ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแต่ว่ามันเก่า ชำรุดแล้วก็ล้มลงมาไม่ใช่เก่าธรรมดาเก่าแล้วก็ล้มลงมา แล้วก็ไปสร้างความเดือดร้อน ให้กับชีวิตให้กับทรัพย์สินให้แก่อนามัย ให้แก่ร่างกาย เมื่อเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ จึงควรที่จะดำเนินการ ใน การแก้ไขปัญหาด้วยการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพราะอะไรครับ มีคนได้รับบาดเจ็บ มีคนเสียชีวิต เป็นเรื่องใหญ่แล้วครับ คำตอบในข้อนี้จึงควรที่จะดำเนินการตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มาดูคำถามที่4ครับ ในคำถามที่4การแจ้งเตือนประชาชน ในการสอดส่องดูแล บ้านเรือนให้มีสภาพมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากพายุฤดูร้อนเนี่ย ท่านจะทำยังไง คำว่าแจ้งเตือนเนี่ย เตือนก็คือต้องเป็นการแจ้งก่อนที่จะเกิดภัย การแจ้งเตือนคือเป็นการแจ้งก่อนที่จะเกิดภัย คำตอบในข้อนี้ ที่บ่งบอกว่าเป็นการแจ้งเตือนก่อนที่จะเกิดภัยเนี่ยควรที่จะเป็นข้อกอไก่นะครับ นี่ ข้อต่อมา อันนี้จะเป็น คำถามที่เกี่ยวข้องกับ การอนุญาตในการก่อสร้าง ในข้อนี้เฉยๆให้เลยนะครับก็คือ ถ้าหากว่าการก่อสร้างเนี่ยเขาจะมีกฎหมายต้องมีวิศวะ ในการควบคุมดูแลหรือการอนุญาตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายด้วยนะครับในข้อที่5เนี่ยตอบข้อ กอไก่นะครับ นี่คือ ตัวอย่างคำถามที่เป็นคำถามที่วัดถึง คุณลักษณะ ในการทำงาน พฤติกรรมในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา วัดถึงขีดความสามารถ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์จากสถานการณ์ต่างๆในรอบที่ผ่านมาในรุ่น 82 83 84 ท่านจะเห็นว่าคำถามในห้องสอบมี 80 ข้อ 80 ข้อแล้วก็ให้เวลาในการทำเนี่ย30 นาที ให้เวลาในการทำ30 นาที ท่านจะต้อง ไม่ประวิงเวลา ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ท่านจะต้องไม่ประวิงเวลาในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ตั้งธงไว้แบบนี้ แล้วฝึกคิด ฝึก ตัดสินใจให้เร็วครับ บางเรื่องบางอย่างรอเวลาไม่ได้ก็ต้อง ตัดสินใจแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนให้รวดเร็ว 80 เรื่อง ในเวลา 30 นาที กับ 20 คะแนน ในรอบที่ผ่านมา สิ่งที่ เกิดขึ้นแล้ววิเคราะห์ได้นะครับว่า มีหลายท่านที่สอบครั้งแรกครั้งเดียวแล้วก็ประสบความสำเร็จ ได้เข้ารับการอบรม ในหลักสูตร นายอำเภอ มีหลายท่านนะครับสอบครั้งแรกยังไม่ประสบความสำเร็จ ครั้งที่สอง ท่านมีประสบการณ์มีพื้นฐาน จากคราวที่แล้วท่านก็เอาประสบการณ์เอาพื้นฐานจากรอบที่แล้วที่ท่านสอบ และยังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมาปรับใช้ในรอบที่สอง ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ บางท่านรอบ3รอบ4ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ มันเกิดอะไรขึ้น เพื่อมองว่า ท่านกำลังไปติดกับดัก บางอย่าง ในการ อ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบ ท่านที่มีประสบการณ์ในการสอบครั้งที่หนึ่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จ อย่าพยายามทำเหมือนเดิมครับ วันนี้ท่านเจอคลิปของพี่วุฒิและเพื่อนต้องแนะนำว่า เปลี่ยนครับ เปลี่ยนวิธีการอ่านหนังสือ เปลี่ยนวิธีการทำความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ เปลี่ยน การทำความเข้าใจเปลี่ยนวิธีการเพื่อที่จะ ไปบรรลุตามเป้าหมายให้ได้ เปลี่ยนอย่างไร มีวิธีการอย่างไร กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับแล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับ ที่จะมาเติมเต็มประสบการณ์ใหม่ๆทักษะใหม่ๆ เพื่อนำไปปรับใช้ตัดสินใจเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอในรุ่นที่ 85 นะครับ คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ